ป่าวังน้ำเย็นเลยที่วัดพุทธวนาราม
กราบสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องกรบกรบคาเนียบองปราโอนครับพบกับผมจริงครับ Martrakan Channel ครับ มันนี้พามาเมืองวัด
แต่ว่าวัดวัดไอ้อัปทัศน์วัด
วัดยังก็
วัดป่าวังวัดพุทธวนาราม
วัดพุทธนารามนะครับ จังหวัดอ่ามหาสารคามนะครับ อันนี้อันนี้เห็นพ่อล่างๆครับ เป็นอ่าพระธาตุครับผม นะครับเนาะ
เก้าโนรา
แต่ว่าวันนี้รถเยอะมากเลยครับ
รถติดเป็นกิโลอ่ะ
รถ รถติดครับพี่น้องรถติดวันนี้รถติด
เลี้ยงอะไรเพิ่มดีอ่ะหมูมันก็เยอะแล้วอ่ะ
แม่มึงน่ะแม่มันมีหมองจอดว่าแม่
เดี๋ยวไปเมืองข้างในครับว่าเป็นยังไงครับถ้ารถติดก่อนครับผมพี่น้อง
มันมีหมองจอด
แล้วครับพี่น้องครับ วัด ป่า วังน้ำเย็นนะครับ นี่ครับ
พระอาจารย์สุริยันโคโคปัญญา
พระอาจารย์สุริยันอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โหอะไรนี่ไม้แท้หรือไม้เทียมครับพี่น้องดูเด้อ เขาเห็ด
อลังอลัง
โอ้โห
อลังถ่ายรูปสิพุทธอุทานอุทานไม่ได้ไปขับรถ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้ปลาลุยมากครั้งแรกเหมือนกันเหรอ
ครั้งแรก ไปมาตามคำแนะนำของแม่ย่านี่นะว่ามันสวยมากเลยไปทัวร์
เออ พระธาตุลูกพระธาตุ
เล็กก็อยากมาแต่ว่า ต้องช่วยแม่ให้งาน
โอ้โห
มาแล้วครับทางเข้าครับพี่น้องครับมาเจอพระเวสสุวรรณก่อนเลยครับอันดับแรกครับ คนขอพรเยอะมากครับพี่น้องครับโอ้ มึงนะครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ทางพี่เขามีครับ วัดขนาด โอ้ นี่บรรยากาศข้างในนะครับ เราก็จะขึ้นเดินบันไดนะครับ ไปนะครับไปดูข้างในว่ามีอะไรเป็นการไปดูที่ จีดีทองนะครับ จีดีทองครับพี่น้องครับ เนาะ นี่เส้นทางไปนะครับพี่น้อง ก็อยู่ตรงข้ามกับไอ้ศาลา ไม้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับนี่ โอ้มีช้างด้วยครับ ท่านผู้ชม โอ้โห คุณแม่ต้องกล้าผองคราวนี้แหละครับ ว้ายมีช้างด้วยต้องกล้า นี่ไง ว้ายช้าง ช้างมีอยู่กี่เชือกครับสองเชือกนะฮะ ว้ายน้องไงป้ายายไข่ น้องไงยายไข่ นี่ไงยายไข่ หางช้างช้าง นี่ไงช้างลูก นี่ไงช้างช้างนะครับ ช้างสุรินทร์นะครับนี่ โอ้ โอ้ ช้างครับช้าง มีช้างด้วยครับโอ้โห ฮะ เอาเอายาไก่กระติดเอา
อ่าเต้นกับยายเร็วเต้นกับย่าเร็ว
บาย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 ตาด้วย
บ๊ายบายคุณตาก่อน
บายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายครับคลิปนี้กลับไปได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยจุ๊บ